สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจากช่อง Number nine Option นะครับพุธนี้นะครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทำยังไงให้พอร์ตไม่แตกนะครับซึ่งผมได้คอนเทนต์นี้มาจากคนรอบข้างทั้งประสบการณ์ตัวเองและก็คนในคอร์สเรียนนะครับซึ่งก็ถามกันมาเยอะมากว่าเอ๊ะทำไมพอร์ตแตกบ่อยจังนะครับซึ่งผมก็เป็นนะครับผมก็พอร์ตแตกทุกวันเลยนะครับตอนนั้นผมก็เอ๊ะไม่ได้ละเราก็ต้องจัดการใหม่ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรและเราต้องแก้ยังไงนะครับโอเคคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็ report ให้ดูด้วยครับว่าประวัติการเทรดนะครับว่าเราเทรดได้ทุกวันจริงๆวันละร้อยสองร้อยบาทอ่าถ้าอยากทำได้แบบนี้นะครับแนะนำว่าให้ดูคลิปนี้ให้จบเนาะโอเคก็ก่อนจะไปดูเนี่ยฝากกดถูกใจคลิปนี้นะครับแล้วก็กด subscribe กดติดตามช่อง Number nine Option ของเราด้วยครับโอเคถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมเลยครับครับผมก่อนที่เราจะไปรู้ทฤษฎีแล้วก็รู้ปฏิบัติเนี่ยเรามาเริ่มอันดับแรกกันก่อนก็คือตั้งค่ากราฟนะครับมาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราจะตั้งค่าประเภทกราฟเนี่ยเป็นแท่งเทียนครับ ต่อไปนะครับ time frame เราจะตั้งค่าเป็นที่หนึ่งนาทีนะครับ เครื่องมือกราฟิกก็คืออ่าตีเทรนต่างๆครับเทรนลงนะครับ ตีแนวรับแนวต้านนะครับผมตรงนี้ก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตัวชี้วัดเราก็ต้องเลือกครับเป็นยอดนิยมนะครับแล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ย อ่ะกดเข้าไปเลยครับ พอกดแล้วเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเจอเป็นค่า สิบสี่ เอส เอ็ม เอ สีแดงใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนเลยครับตอนนี้ก็เป็นค่าห้า ส่วน เอส เอ็ม เอ ตอนนี้ก็เป็น เอส เอ็ม เอ ครับส่วนสีก็แล้วแต่ชอบเลยครับว่าเอาสีอะไรเนาะความหนาก็เลือกตามใจชอบได้เลย กดสมัครใช้งานแค่นี้นะครับเราก็จะได้ เส้นแล้วครับผมต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้ทฤษฎีเลยแล้วก็มาเทรดจริงกันเลยครับมาอันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจกันว่า เพราะอะไรเราถึงล้างพอร์ตนะครับปัจจัยสองอย่างนี้เลยนะครับที่ทำให้เราล้างพอร์ตก็คือการจัดการเงินแล้วก็เทคนิคการเทรดนะครับ ซึ่งทำไมเราถึงล้างนะครับอ่ะเรามาที่การจัดการเงินก่อน การจัดการเงินเนี่ยถ้าเราจัดการเงินไม่ดีนะครับอย่างเช่นเราเติมไปที่ หนึ่งพัน บาท อ่ะเราเทรดไปเลยว่าเอ้ยฉันต้องได้กำไรสักห้าร้อยสักหกร้อย เจ็ดร้อยอย่างเงี้ยทั้งนั้นที่ทุนเรามีแค่พันเดียว อ่ะถ้าเราทุนมีแค่ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับแล้วเราเอากำไรเยอะขนาดนั้นมันเป็นไปได้ไหมครับ อ่ะมันก็เป็นไปได้ว่าเฮ้ยมันก็ไปถึงนะกำไรห้าหกร้อยเลยถึง หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคแต่ถ้าเราเปลี่ยน mindset ใหม่ ว่าเราจะทำยังไงไม่ให้ล้างพอร์ตหรือเราจะทำยังไงให้มันอยู่นานๆเพื่อเป็นการฝึกเทรดไปในตัวอย่างเงี้ย เราก็ต้องจัดการใหม่ครับว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราอาจจะเอากำไรวันละหนึ่งร้อยบาท หรือวันละห้าสิบบาทวันละสองร้อยบาทเต็มที่เลยอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมเราก็ต้องเปลี่ยนแปลง mindset ว่าโอเค เราจะทำให้มันอยู่นานๆ ก็คือเรียกง่ายๆว่าพอร์ตอมตะหรือพอร์ตเต่าก็คือค่อยๆเทรดไปนะครับ แต่ ถ้าเรานะครับมี mindset อีกอย่างว่าโอเคเรามีพันบาทเราต้องได้พันก็คือเป็น สองพัน แต่เสียเนี่ยเราเสียพันเดียวอ่ะแบบนี้เราก็ได้ครับคือเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ตามอ่าตามความพึงพอใจของเราว่าช่วงนี้เราจะเทรดแบบไหนช่วงนี้เอ้ยเงินคล่องนะสภาพเงินดีก็เทรด เทรดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเฮ้ยช่วงนี้แบบขอ safe safe หน่อย กำลังกราฟแรงเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ไหวละเราแพ้บ่อยละอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆเทรดไปก็ได้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับผมผมก็ลองมาละประมาณ เจ็ดแปด วันซึ่งก็ทำกำไรได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าโอเคนะครับทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยผมทำวันหนึ่งเนี่ยได้กำไรพันเลยก็ได้นะครับแต่ผมไม่ทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากทดสอบว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะได้ไหม อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามีให้ดูแน่นอนประวัติการเทรดแต่เราไปดูสาเหตุหลักก่อนนะครับว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ก็คือเรื่องเงินเลยนะครับ เราฝากพันหนึ่งเราต้องได้พันหนึ่งต้องได้พันห้าต้องได้สองพันต้องได้เท่าตัวหนึ่งตรงนี้นะครับก็อาจจะเสี่ยงมากไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเรามีพันหนึ่งเราเอาร้อยหนึ่งอ่าแบบนี้ก็อาจจะแมทกันนะครับผมโอเคการจัดการเงินก็ต้อง ไป จัดการเงินเองนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันแน่นอน โอเคครับเรื่องแรกผ่านไปเนาะต่อไปเป็นเทคนิคการเทรด ก็คือเทคนิค เทคนิคการเทรดเนี่ยอันดับต้นๆเลยก็คือว่า ลองมาจากการจัดการเงินเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเราไม่มีเทคนิคที่ดีใช่ไหมครับแล้วเราจะเอากำไรมาจากไหน เราจะเทรดชนะได้ยังไง อ่ะถ้าเราไม่มีเทคนิคดีๆเนี่ยเราอาจจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ชนะห้าสิบแพ้ห้าสิบใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีเทคนิคเนี่ยเรามีเทคนิค นิดนึงละอ่ะเทคนิค price action เทคนิคการดูกราฟอย่างเงี้ย อาจจะเพิ่มจาก ห้าสิบ ห้าสิบ เป็น หกสิบ สี่สิบ ชนะหกสิบแพ้สี่สิบ อ่ะถ้าเราพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับฝึกเทรดไปเรื่อยๆ เราไม่เปลี่ยนเทคนิคเราฝึกเทคนิคเดิมไปเรื่อยๆหลายๆหลายๆเดือนหลายๆปีอย่างเงี้ย อ่ะ จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า เราจะไม่ให้มันล้างพอร์ตเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า มันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่แค่ว่าเราจะทำยังไงให้มันช้าลงนะครับซึ่งเทคนิคเนี่ย อาจจะทำให้ อ่า การที่เราปั้นพอร์ตอะง่ายขึ้นนะครับพูดงี้ดีกว่าปั้นพอร์ตง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเรามีเทคนิคที่ดีการจัดการเงินดีแล้วก็ปั้นพอร์ตได้สวย ครับผมก็ประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะแถมเทคนิคไปด้วยนะครับเพราะว่าในคอร์สเรียนของผมเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคแบบ advance เลยนะครับทั้งโค้ชคอปเตอร์ทั้งผมเนี่ยก็เทคนิคลึกเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะแบ่ง จากในคอร์สเนี่ยมาส่วนหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกคนที่ติดตามผมใน YouTube เนี่ยได้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจเนี่ยก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้เลยนะครับ ก็สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนะครับ อ่าถ้าใครสนใจเรียนนะครับเป็นคอร์สนะครับเราก็จะเรียนตามเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับ แต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีการบ้านด้วยนะครับให้ส่งให้โค้ชดูนะครับผมอ่าพอส่งเสร็จหมดแล้วนะครับทั้งสามเลเวลเรียนหมดแล้วเนี่ยเราก็จะส่งคุณเนี่ยไปกลุ่ม Signal ครับ กลุ่ม Signal ก็คือกลุ่มที่เราจะเทรดไปด้วยกันเทรดไปด้วยกันเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเราเรียนทฤษฎีใช่ไหมครับแต่ปฏิบัติต้องไปปฏิบัติเอง อ่าแต่ทางคอร์สของเราเนี่ย ยกการปฏิบัติเนี่ย มาให้กับ Signal ก็คือเราก็จะเทรดไปด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆก็คือ เวลาคุณเรียนจากที่ไหนมาหรือเรียนอะไรเงี้ยคุณก็ต้องไปปฏิบัติเองใช่ไหมครับ แต่ทางทางเราเนี่ย เอาตรงๆเลยก็คือเรียนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเทรดด้วยกันเลยนะครับซึ่งว่างไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเพราะว่า Signal มีทุกวัน แต่ Signal เนี่ยไม่ใช่ว่าจะกดปุ๊บเข้าได้เลยนะครับสมมติผมบอกคู่นี้กดขึ้นแต่คุณมองว่าเฮ้ยมันน่าจะลงนะหรือมันเสี่ยงไปตรงนี้ก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่าตรงนี้มันเสี่ยงตรงนี้มันติดแนวนะครับซึ่งทุกคนในกลุ่มนี้ก็มีสองร้อยกว่าคนเนี่ยก็สามารถคุยกันได้ปกติเลยนะครับเป็นครอบครัวเดียวกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมในกลุ่มผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะ ต่อไปก็ไปดูเทคนิคกันได้เลยครับ มาครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเทรดเนี่ยเรามาดู report กันนะครับว่าเราทำได้จริงไหมนะครับผมโอเคผมเริ่มเทรดนะครับตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบวันเสาร์นะครับผมซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมหยุดพักเนาะแต่ผมไม่ได้เทรดวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดนะครับเพราะว่าสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยโค้ชคอปเตอร์ส่งสัญญาณนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เทรดผมก็เป็นวันหยุดไปนะครับซึ่งผมส่งสัญญาณวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วก็สิบห้าครับแล้วก็สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะเรามาดูกันครับว่าสิบสองถึงยี่สิบเนี่ยกี่วันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่ไม่นับนะครับห้า หก เจ็ด เจ็ดวันครับเราทำกำไรไปเท่าไหร่นะครับ ดิจิตอลเนี่ยสี่ร้อยบาทใช่ไหมครับ ไปดูที่ option ครับ อุ้ยขออภัยครับผมไม่ได้ปล่อยเน็ต สักครู่นะครับ อ่า โอเค นะครับรอสักแป๊บหนึ่ง มาหรือยัง อ่า ดิจิตอลตะกี้สี่ร้อยสิบบาทใช่ไหมครับส่วน option เนี่ยเราได้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทรวมกันเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทภายในเจ็ดวัน ตกวันละประมาณ สองถึงร้อย กว่าบาทถึงสามร้อยนะครับก็ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยก็เทรด ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบอะไรเลยทั้งที่เจ็ดวันนี้ทุกคนสามารถเทรด ได้วันละพันเลยก็ได้ห้าวันก็ ห้าพัน เจ็ดวันก็ เจ็ดพัน ใช่ไหมครับแต่ผมนะครับค่อยๆเทรดไปนะครับเทรดรูปแบบไหนการจัดการเงินผมก็คือ อ่า แพ้ทบชนะก็ทบนะครับอย่างเช่นเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ชนะสามไม้ติดแล้วไม้สุดท้ายผมก็ทบเป็นเจ็ดสิบบาทประมาณนี้นะครับผม อ่าแพ้ก็ทบบ้างก็มีนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าเราจะแพ้ทบหรือชนะทบ ก็คือ win เกลหรือ loss เกลนั่นเองเนาะ นี่นะครับ การเทรด ก็ถามว่าไม่ได้เขียวอะไรมากมายนะครับ ก็มีแดงบ้างเขียวบ้างนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ ก็มีบ้างนะครับ เนี่ย แพ้นี่ปุ๊บทบหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนมากเนี่ยผมจะจบที่สามไม้นะครับ ไม้ที่สี่ก็จะกลับมาแล้ว อ่า ประมาณนี้ครับผมทุกคนก็ต้องรู้เทคนิคนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่า เอ้ย เทคนิคของฉันเนี่ยสองไม้ก็กลับมาละอะไรประมาณนี้ หรือ ฉันไม่ชอบอ่าเทคนิค loss เกลเลยนะครับ อาจจะทำให้ล้างพอร์ตได้ อาจจะเป็นเทรดไม้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แต่ละคนเนี่ยต้องดีไซน์กันเองเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ไปดูการเทรดได้เลยครับผม ไป มาครับ ก็มาเริ่มเทรดกันได้เลยครับผม อันนี้นะครับเป็นกราฟของวันที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งผมได้ส่งสัญญาณไปด้วย แล้วก็ได้อัดคลิปหน้าจอไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไปให้ฟังนะครับว่าเข้าเพราะอะไรเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า อ่าในกลุ่ม ไลน์เนี่ยพูดคุยอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็การพูดคุยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็อาจจะได้เห็นเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเราก็จะส่งนะครับคู่เงินไปก่อนว่าคู่นี้กดขึ้นนะ รอย่อรอตรงนั้นรอตรงนี้นะครับผม ซึ่งในรูปที่ผมลงตะกี้เนี่ยมันเป็นรูปที่ เราเทรดกันชนะแล้วนะครับ ถ้าแพ้ก็จะส่งรูปแพ้ไปนะครับ ว่าเพราะอะไรเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับสังเกตดูนะครับ เป็นลักษณะของเทรนขึ้น อ่า เทรนขึ้นโมเมนตัมขาขึ้นนะครับ แล้วก็สังเกตดูแท่งเขียวเนี่ยจะแท่งค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยถ้าเส้นยังขึ้นต่อเนี่ยเส้น เอส เอ็ม ห้า สีขาวครับ ถ้าขึ้นต่อปุ๊บเราก็กดเข้าไปได้เลยครับ อ่า ซึ่งการตั้งค่าเส้นกับกราฟเนี่ยอยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ ก็สามารถวนกลับไปดูได้ใหม่นะครับผมถ้าลืมเนาะ โอเคออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับผม เห็นไหมครับในกลุ่มก็จะส่งมาเห็นไหมด้านล่างขวามือ ก็จะส่งมาว่าชนะแล้วนะครับ บวกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบางคนส่งรูปมาด้วยนะครับ โอเค มา ต่อไปนะครับผมก็มาอยู่ที่คู่เงิน เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ผมก็จะส่งไปประมาณนี้นะครับ ผมพูดให้ดู นี่นะครับ พุทสองนาทีนะครับ รอย่อนะครับผม หรือรออีกแท่งก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมก็จะส่งไปตามสถานการณ์ตอนนั้นนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าตอนเนี้ย อาจจะรอย่อนะครับ รอให้ถึงเส้นก่อน หรือรออีกแท่งหนึ่งดีกว่า อ่า หรือจะเข้าเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ ว่าในสองนาทีเนี้ยคุณจะเข้าที่นาทีหนึ่งหรือนาทีที่สองหรือเข้าตั้งแต่แท่งแรกเลยก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกแค่เป็นทางไกด์ไลน์เท่านั้นเองเนาะ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะรู้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นลักษณะของเทรนลงนะครับ สังเกตดูแท่งแดงจะมากกว่าแท่งเขียวเลย นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ win ไปนะครับผม เพราะว่า อ่า มันมีลักษณะของ โมเมนตัมขาลงนะครับ แท่งแดงมากกว่าแท่งเขียวนั่นเองแล้วซึ่งในคอร์สเนี่ยก็มีสอน นะครับ โอเค ต่อไปเลยนะครับ ก็อยู่ที่คู่เงินเดิมเนี่ย เพราะว่ามันลงมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กราฟเนี่ยมีการพักตัวหนึ่งแท่งนะครับ สังเกตดูนะครับ จะเป็นแท่งลักษณะคล้ายๆโดจิ แท่งแดงๆ ตรงนี้เนี่ยเราก็รอย่อเหมือนกันครับ แล้วเรากดพุทลงมาต่อได้เลย ที่จริงในในในกลุ่มไลน์เนี่ย ตรงนี้ผมไม่ได้ยกตัวอย่างขึ้นนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเยอะไปเนาะ ผมก็จะพูดคร่าวๆก็คือว่าผมบอกว่าคู่เงินเนี้ยเข้าต่อได้เลยนะครับ เพราะว่ามีการพักตัวแล้วนะครับ สามารถกดลงต่อได้เลย ซึ่งคนในกลุ่มก็กดลงต่อทันนะครับผม ถ้าคนไหนไม่ทันก็ต้องรอ อ่ารอลำดับถัดไปนะครับ ซึ่งมีแน่นอนนะครับ วันละประมาณ หกถึงสิบ สัญญาณนะครับผม แล้วแต่ผมนะว่าถ้าวันไหนผม stop loss ก่อนก็จะหยุดก่อน อ่า ประมาณนี้ครับ โอเค ตรงนี้ก็ win ไปนะครับ เพราะว่าลักษณะเนี่ยเป็นของ โมเมนตัมขาลง อย่างที่ผมบอกแท่งแดงมากกว่าแท่งเขียว อ่า ในกลุ่มก็จะส่งมาแล้วว่า ติ้งตั้งติ้งตั้งแล้วว่า เฮ้ย มันชนะนะ แพ้นะ บางคนเราชนะก็มี เขาแพ้ก็มี บางครั้งเราชนะ เขาแพ้ก็มี บางครั้งเราแพ้เขาชนะก็มีครับ คนในกลุ่มก็ จอยกันไปเนาะ ซึ่งเวลาเราเทรดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีการสรุปให้ดูว่าเราชนะเท่าไหร่ แพ้เท่าไหร่ เสมอเท่าไหร่ นะครับ เป็นวันต่อวันไปเนาะ อ่า มาดูที่คู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของเทรนลง อ่า สังเกตดูนะครับ แท่งแดงเนี่ยจะเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็แค่รอครับ รอจังหวะกลืนกินหรือ price action เองเนาะ ซึ่ง price action เนี่ยมีเยอะมาก ผมอยากแนะนำว่าถ้าทุกคนได้เรียนแล้วเนี่ย ในเรื่องของ price action ที่ผมสอนในคอร์สเรียนนะ ผมว่าน่าจะ ดูเข้าใจหลาย ๆ อย่างครับว่า อ๋อ price action นี้นะ เป็นกลืนกิน คนอุ้นพ้องนั่นนี่นะครับ เป็นลักษณะแบบไหนเนาะ ก็ แนะนำว่าถ้าไม่อยากเรียนนะครับ ก็สามารถหาดูในตาม YouTube ได้ ช่องผมได้เพียบเลย แต่ถ้าใครอยากจะเรียนก็สามารถทักมาเรียนได้ผมไม่ได้บังคับเนาะ โอเค ตอนนี้คนในกลุ่มก็ส่งมาแล้วว่า win ไปแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนนี่หนึ่งนาที แต่ผมอ่ะจบสองนาทีนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเฮ้ย มันน่าจะไปต่อนะ สองนาทีผมว่าน่าจะสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คนในกลุ่มอาจจะจบแค่หนึ่งนาที เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยสวยและหนึ่งนาทีอะไรประมาณนี้ครับ นานไปอาจจะกลับมาแพ้ก็ได้ก็มีนะครับผมเยอะแยะเลย โอเค ซึ่งผมไม่จบสองนาทีเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกก็คือ ผมอาจอาจจะมองว่าเป็นเทรนลงก็จริงแล้วก็ไปได้ไกล แต่คนในกลุ่มอาจเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยกลัวกลัวมันวกกลับขึ้นมาจริงๆเพราะว่าข้างล่างก็มีแนวรับอยู่ อ่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะลุ้นเนาะ โอเคตัวนี้ก็วินไปครับ เมื่อเราชนะทุกครั้งนะครับเราก็จะแคปรูปหน้าจอแล้วก็ส่งให้ ทีหลังเนาะ ส่งเฉลยครับว่าอ๋อออเดอร์นี้เขาเพราะอะไรนะครับบางคนเนี่ยที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ อาจจะยังเทรดแล้วยังไม่คล่องนะครับอาจจะตามรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยอาจจะตามกันยังไม่ได้เนาะอาจจะต้องดูก่อนว่าอ๋อที่เขาเพราะตรงนี้ตรงนี้นะครับเพราะว่าโค้ชคอปเตอร์เนี่ยก็จะบอกว่า ถ้าเข้าในกลุ่มเนี่ยก็อาจจะ ต้อง อ่าเรียนรู้ในกลุ่มไปก่อนนะครับว่าเขาเข้ากันยังไงเนาะ มีหลายคนครับเข้ามาในกลุ่มเนาะแล้วก็เป็นสมาชิกใหม่ ประมาณว่าเข้าไม่ทันเขาเลยเข้าปุ๊บทำไมเราแพ้คนอื่นชนะ อ๋อก็ คนในกลุ่มก็มาบอกว่าแรกๆพี่ก็เป็นแบบนี้แหละ หลังๆมาพี่ชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้แล้วว่าเราอาจจะต้องรอย่อก่อนรอกราฟย่อขึ้นไปหาเส้นก่อนรอเส้นลงมาอะไรประมาณนี้นะครับ ถึงเราจะชินอะไรประมาณเนี้ย ออเดอร์ที่ผมแพ้นะครับเพราะว่า มันแพ้ที่แบบจุดเล็กๆมากก็คือเราเสมอแล้วแหละแต่คือดิจิตอลเนี่ย เมื่อเสมอจะเท่ากับแพ้นะครับตรงนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะบอกไว้ก่อนคือ ดิจิตอลเสมอเท่ากับแพ้แต่ถ้าเป็น binary เสมอเท่ากับศูนย์ก็คือได้ทุนคืน อ่าตะกี้ผมเสมอแต่ผมเป็นเป็นเล่นดิจิตอลไงก็เลยก็เลยแพ้ครับก็เลยเสียเงินไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับมานี้เราก็แก้ในการ win เกลเข้าไปเออเป็นการ loss เกล loss เกลโอเค ก็คือแพ้ทบนั่นเองนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะลงต่อเนื่องจาก เส้นเนี่ยมันยังมีจังหวะที่ชี้ลงอยู่นะครับแล้วก็กราฟเนี่ย โมเมนตัมของกราฟก็คือกราฟพุ่งลงมาปุ๊บชนเส้น SMA ห้า มันก็จะเด้งลงมาต่อ ถ้าไม่เด้งก็ทะลุขึ้นไปประมาณนี้นะครับตามหลักที่ผมได้สอนเข้ามาในกลุ่ม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างคร่าวๆการเทรดประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเทคนิค SMA ห้า แต่ถ้าอยากให้ฝึกจริงๆเนี่ยมันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย มันสามารถหยิบใช้สอยได้ว่าเอาอย่างนี้มาใส่นะเอาอย่างนี้มาใส่นะกราฟนี้ควรใช้แบบนี้นะอ่าประมาณนี้ครับผมก็ ไม่มีอะไรมากก็ถ้าอยากติดตามนะครับทั้ง Facebook และ ไลน์ เนี่ยก็สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ Facebook เนี่ยก็สามารถยกโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนได้เลย ไลน์ ก็ทักมาถามได้เลยว่าอยากจะเรียนคอร์ส ฟรีอยากจะเรียนอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าคอร์สของเราไม่มีเสียตังค์นะครับบอกไว้ก่อน ก็สามารถสอบถามได้เลยว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ โอเคส่วนถ้าใครหาไม่เจอหรือสแกนไม่เป็นเนี่ยก็สามารถหาบน Facebook ได้ว่า number nine option นะครับ number เก้า option โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ